แดดแรงมากต้องปิดตาแล้ว เพิ่มเลยครับจ้า
ทำไมเราชิลจังเลย
เพลงระหว่างนี้ทำ
ก็ยังไม่มีของเราเราก็นั่งแอกเลย
แอร์
ไม่มีใครสนใจเลยตอนนี้ เรารอเรารอรอหันแบบกริบกริบเท่ๆให้เขา
เป็นไงบ้างฮะรู้สึกตื่นเต้นไหม
คิวแรกวันแรกซีนแรก ถือว่าโอเคครับไม่ตื่นเต้นเท่าวันไทยรัฐเพราะว่าเหมือนเรางานไปแล้วรอบนึง
นี่ค่ะคุณหนู น้ำแร่ธรรมชาติจากเทือกเขาแอลป์ในอุณหภูมิ สามสิบเจ็ด องศาแบบที่คุณหนูชอบค่ะ
จะทำอะไรครับ
อาบน้ำให้คุณหนูไหมคะ
ซีนแบบชิลๆสบายๆกำลังจะ อาบน้ำแต่ว่าดันมีแม่บ้านมาอาบให้ก็เลยต้องแบบเฮ้ยไปข้างนอกข้างนอกดีกว่าครับแบบไม่ชินไงปกติอาบน้ำเองอันนี้โหแบบว่าคุณหนูโปนี่มีคนอาบน้ำให้ ขี้เกียจเกินอันนี้ อาบน้ำเองเหอะ
And action action ไป เคาะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
เย่ลูกค่ะนี่ลูกค่ะ
ลูกครับ
ลูกค่ะ
ลูกที่น่ารักแล้วก็วันนี้เป็นวันเข้าฉากวันแรกของพวกเราเนาะพ่อแม่ลูกเจอกันก็ตื่นเต้นนะตื่นเต้นทั้งบ้านใหญ่โตทั้งนักแสดงร่วมที่เราเพิ่งแสดงร่วมกันครั้งแรก
เจอกันครั้งแรกทุกอย่างเลย
เนี่ยกับน้องปานกับลูกชายรู้สึกดีนะที่ว่าเราได้ปฏิสัมพันธ์กันก่อนเนาะที่จะทำการแสดงแล้วเราก็เริ่มแสดงว่าอย่างโฟลว์โฟลว์ไม่ต้องเกรง ดีใจครับ
สองคนในวงการที่มีประสบการณ์ก็เป็นเกียรติมากที่ได้ทำงานด้วยกัน
เช่นกันค่ะเช่นกันค่ะ
เป็นไงฮะรู้สึก
ที่เปิดโตโอลิมปิกงบในการต้อนรับกลับบ้านอีกสามแสนมี paper ชง paper shoot มีป้าย อีกนิดนึงขึ้นบิลบอร์ดแล้ว คือพ่อแม่ไม่ค่อย spoil เท่าไหร่
คุ้นเคยมากครับปกติบ้านผมใหญ่กว่านี้อีกนะ แต่ว่าอันนี้ก็เล็กไปหน่อยแต่ว่าก็พอได้
คฤหาสน์ตระกูล
ตระกูลเธอค่ะ
เย่
ตระกูล
เย่อ่า
เสียงยากมาก
เย่ เอ๊ะเจ้าของตระกูลเหรอต้องพูดให้ถูกนะ
เย่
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 เออถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอเอเย่
ครับวันนี้นะครับก็เป็นวันที่เราครอบครัวนะครับได้มารวมตัวกันครั้งแรกพบหน้าพบตานะครับก็ซีนแรกนะครับก็เป็นซีนทานอาหารบนโต๊ะเลยเนาะ จริงๆแบบว่าทุกๆคนเนี่ยเขาเข้าซีนมาก่อนแล้วทอมแบบเพิ่งตามมาทีหลังนะครับทอมก็จะแบบเขาเรียกนะเหมือนเพิ่งมาเข้าเออเขินๆนิดนึงเพิ่งมาเข้าซีนครั้งแรก
พี่ชายใหญ่
ใช่ครับเป็นพี่ชายคนโตครับ
ลูกชายดิฉันหล่อนะฮะ
ทุกคนอ่ะลูกชายว่า
ทุกคนนะ
แล้วนี่คุณเข้ามาในห้องผมได้ยังไงใครอนุญาตฮะ
วันนี้ก็เป็นวันแรกที่มีซีนใกล้ชิดกันเป็นไงบ้างครับ เจ้าหญิงนิทราที่มีเจ้าชายไปปลุกรู้สึกไงบ้าง
มาปลุกทำไม
เอา
คนเขาจะหลับจะนอน
ตื่นมาเจอคนเหล่ท่อขนาดนี้คุณไม่ดีใจหรอ
ใครหรอ ให้คนดูคอมเมนต์ว่าเหล่ท่อเต็มแค่ไหนหนึ่งถึงสิบ
ตื่นแล้วนะครับ สายแล้วนะ
นี่ ถ้ามีคนหล่อแบบนี้มาปลุกทุกคนจะตื่นหรือว่าจะนอนต่อ แน่นอนเราเลือกที่จะนอนต่อ
แกล้งนอนต่อให้เขาเข้าไปปลุก
นอนดีกว่า ก็ตื่นเต้นดีครับเป็นซีนแรกที่ได้ใกล้ชิดกัน
สนุกดีครับ เพราะว่าทีมงานใส่ detail เยอะมาก
เออแบบ
แล้ววันนี้ก็ยังมีอีกหลายซีนนะครับ เพราะว่านี่เพิ่งต้นวันเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราไปดูซีนต่อไปกันเลยดีกว่า เลดี้กากาครับคุณผู้ชม เลดี้กากาไหนร้องเพลงสิชุดได้เลยข้างในแดงนี่ชุดทำให้คนเราเปลี่ยนไป ชุดตองคนก็ตอง
พูดอย่างนี้
วันนี้นะครับก็เป็นเป็นวันที่ทอมนะครับได้มาเข้าคิวร่วมกับน้องๆนะครับเป็นวันที่ทอมแบบถ่ายหลายๆซีนเลย
วันนี้มันมากครับ
เออกูเป็นพิธีกรเฉยเลยอะไรวะ
พี่ทอมมี่เข้าโหบทแม่นมาก
เออ
respect เลยเก่งมาก
สุดยอด
พลาดน้อยมาก
น้องๆเก่งทุกคนนี่ด้วยด้วยซีนแบบซีนใหญ่ซีนโต๊ะอาหารนะคือไอ้จังหวะแบบโยนจังหวะนี่คือเป๊ะมาก
คือออกมาเราเละเลยว่าโต๊ะ
แบบว่านักแสดงร่วมนี่คือแบบเก่งตัวแบบ
ไม่อยากโดนอยากกระเด็นโดนนะ
หลบอยู่
กลัวมาก
จานแตกด้วยประเด็นไม่ใช่อะไร
เฮ้ยเท่นะ แตกแล้วเด้งไปลงในถ้วย
แต่คือมันมัน
เกาเหลา
มันแตกแบบ safe ไงแตกแบบว่าไม่
ใช่
ไม่ได้แบบ
ไม่ได้กระจายออกเออแค่ crack
ไม่มีคนบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ แต่รู้สึกว่าเป็นเป็นอะไรใหม่ๆเกิน
ต้องไปดูว่าตัดออกมาแล้วสะใจจริงขนาดไหนเขาขยี้บทให้มันขนาดไหน
ฝึกเดินบนส้นทำทำไม ถ้าลมขึ้นมา ผมจะ บอกว่าพี่สั่งให้ผม
นี่แค่ รถขับเล่นของผมนะ ที่บ้านผมมีเป็นร้อย ยังไม่รู้เลยว่าเกียร์เปลี่ยนไง <laughs> แต่ว่าเป็นแล้วเป็นแล้วเมื่อกี้ให้พี่เขาสอนแล้ว ไม่ชนแน่นอน เขาพูดอย่างนี้ก็ใจสั่น
กลับสวัสดีนะครับ เดินทางกลับบ้านดีๆนะครับ คุณมัน
จิบโล
ปัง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  เป็นเด็กเสิร์ฟข้าวครับ แล้วก็เปียกอีกชีวิตบ้านทศเหลือเกินรันทศบันทศ
มา
Thank you
เติมพื้นก่อนเติมพื้นก่อนคิว
นี่ก็เล่นกับน้องวิกกี้มา ก็คือเล่นง่ายมากน้องเหมือนแบบ professional อ่ะ คาบหวยมาให้แล้วเป็นรางวัลที่หนึ่งอีกเก่งมากเขาเรียกว่าแสนรู้ของจริงอันนี้ ต้องเป๊ะมากแต่ว่าวิกกี้ทำได้แบบชิลมากไปดูซีนต่อไปกันดีกว่าว่าทำอะไรกันต่อ And action รถมันจะอยู่ก่อนหน้าน้อง
หนาวแล้ว โอ้โหมีไหมอ่ะ
เอาเลย อันนี้ก็เล่นอยู่ไม่ต่ออยู่ไม่ต่อ เป็นซีนที่หนักหน่วง ครั้งแรกนะครับเพราะว่า เว้ย บอกไม่ได้นี่นะยากตรงที่ทำไงให้ตัวไม่สั่น เพราะว่าหนาว แล้วก็ต้องอ้าปากด้วยเพราะว่า สติก็ต้องปล่อยปากใช่ไหมทำไงให้ กั้นหายใจไปด้วยปล่อยปากไปด้วยแล้วให้น้ำเข้าปากไปด้วยแต่ว่า ยัง เล่นได้อยู่นิ่งๆเป็น ประสบการณ์ใหม่ๆครับเล่นเพิ่งเล่นเพิ่งเล่นแบบอะไรแบบนี้ครั้งแรกเลยครับตายครั้งแรก แต่รู้สึกว่าเป็นอะไรใหม่ๆที่ ประสบการณ์ดี
แต่ก็ส่งลูกชายสุดฮอตอย่างคุณ
สวัสดีครับ เป็นถ่ายถ่ายเสร็จแล้วรักกันเลยครับ
เราจะสัมภาษณ์อย่างนี้จริงเราจะสัมภาษณ์กันอย่างนี้จริงๆเหรอ
ใช่ เราขยับขยายกันดีกว่าไหม
อ๋อเลยมีพื้นที่แล้วเลยมีพื้นที่
ใช่
หนึ่งในคนที่ทำให้ซีรีส์ค่อนข้างแบบ run ไปได้แล้วด้วย energy มันก็ต้องเป็นแบบ
คุณซุปไก่
แสงลงแสงลง
คือชีเสิร์ฟด้วย energy จริงตลอดเวลา
Energy จริง
take เปลี่ยนประมาณ สิบแปด cut คือเหมือนเดิม
แต่วันนี้ทุกคนแต่งแบบว่าดูดูดีมากดูหล่อมาก
นี่มาออกงานมาออกงาน
ออกงานให้ไปดูติดตามติดตามไปที่ไหนคะ
ติดตามซีรีส์โปตัวปลอม Me and Who ได้ที่ WeTV นะครับ
ไปดูกันเยอะๆนะครับบอกเลยว่าสนุกสนาน
โอเคงั้นพี่ไปก่อนนะ
บ๊ายบายขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปด้วยให้เขาอยู่ด้วยกันดีกว่า
เฮ้ย
ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายไปเจอ อี พี หน้าครับหมุนหนึ่งทีแล้วไปปิดกล้อง
ปลอมเป็นเขา ฉันมันคงจะแทบไม่